ของบอสที่มันเกิดตาม map แต่ละช่วงเวลาของมันเนี่ยเราจะมีสิทธิ์โอกาสได้อุปกรณ์ 4 ดาวครับ3 ดาว 2 ดาวก็ไล่ไปนะแต่มันมีสิทธิ์ได้อุปกรณ์ 4 ดาวครับนี่เป็นสิ่งที่บอกว่าถ้าเราฟาร์ม map สูงมันมีโอกาสค่อนข้างคุ้มครับผม
เอาเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับ Over Top Up นะครับจัดโปรนะครับ Rise of Star วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูโปรรับสุดยอดของสุลต่านนะครับผมวันนี้แพ็คใหญ่นะครับผมราคาในเกม 3,700 บาท ตอนนี้ Over Top Up นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับผมเหลือ 2,220 บาทนั่นเองนะเราจะเห็นราคาในแพ็คนะครับผมขั้นต่ำก็คือราคาแพ็คก็คือ 179 บาทเนี่ย Over Top Up จัดให้ครับ 115 บาทนะครับเราจะเห็นราคาตามแพ็คนะครับไล่ลงมาเลยครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือราคาในเกมนะครับผมราคาของ Over Top Up นะครับจากโปรโมชั่นก็เหลือตามราคาทางด้านขวานะครับผมเพื่อนๆสามารถจับจองและจับใช้จ่ายกันได้นะครับดีกว่าเติมเองนะครับราคาถูกสุดๆนะครับผม Over Top Up จัดให้ครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับวันนี้พบกับช่อง BLgamer เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปหา Stardust แบบไหนที่คุ้มที่สุดครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับมีคลิปอะไรดีๆคอนเทนต์อะไรที่มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำเรื่อยๆนะครับสำหรับ Ragnarok Labyrinth ครับผมเดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับในส่วนของการหา Stardust ที่คุ้มที่สุดครับเริ่มแรกเนี่ยเดี๋ยวเราพูดในเรื่องของ Stardust ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนที่มือใหม่เนาะที่เข้ามาในวงการของ RO Labyrinth นะครับ โอ้ก็ถือว่าค่อนข้างยากหน่อยนิดนึงนะครับในการหา Stardust เพื่อที่จะมา craft เป็น Star Crystal นั่นเองครับเพื่อที่จะทำของขึ้น 5 ดาวนี่น้ำตาเลือดกระเด็นเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแรกกันก่อนแล้วกันครับวิธีที่ง่ายที่สุดตอนนี้ก็คือ ก็เป็นการย่อยของนะครับหรือย่อยพวกของที่เราฟาร์มได้นี่แหละนะของที่เราฟาร์มได้เปิดจากกล่องตีบอส MVP ครับ แต่ผมต้องบอกงี้ครับวิธีที่ดีที่สุดหรือวิธีง่ายที่สุดครับในการย่อย ของแต่ละครั้งนะครับก็คือการย่อยของ4ดาว3ดาวนะครับเอาง่ายๆก็คือ3ดาวขึ้นไปเนี่ยถ้าเราย่อยมันได้นะครับมันจะคุ้มที่สุดหรือถ้าเราไปหามันเนี่ยมันจะคุ้มที่สุดครับ ซึ่งการย่อยของ4ดาว1ชิ้นเนี่ยสมมุตินะ แหวนนี้นะครับที่ผมไม่ได้ใช้เนี่ยการย่อยตัวนี้เนาะมันก็จะมีในส่วนของ Stardust ที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ Star Crystal มีสิทธิ์ได้นะครับต้องบอกไว้ก่อนเนาะถ้าย่อยของ4ดาวนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะย่อยนะครับปุ๊บ เราจะได้ Stardust นะครับมาอยู่19ชิ้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับของด้วยนะครับว่าของชิ้นนั้นน่ะจะได้ Stardust เยอะหรือน้อยมากเท่าไหร่นะครับโอเคนะนี่ก็จะเป็นวิธีการ หา Stardust ที่ง่ายที่สุดแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของว่าการที่เราจะไปฟาร์มของเพื่อที่จะให้ได้ Stardust นะครับมันด่านที่อ่อนๆนะครับที่ผมผ่านมาแล้วเนาะเนี่ยอยู่ที่เมืองแรกๆเลยนะครับมันจะเป็นเมืองที่อ่อนๆหน่อยให้เพื่อนๆคลิกนะครับรางวัล MVP ตรงนี้นะ ตรงด้านล่างนะครับทางด้านขวาปุ๊บขึ้นมาเพื่อนๆจะเห็นนะครับของที่มันจะ drop ในของ map นี้นะ ถ้าเราดูดีๆนะครับ ถ้าเป็นบอส unit หรือบอสที่สูงที่สุดนะครับ มันจะมีขั้นของมันก็คือ normal rare ถ้าเป็น unit นะครับ มันก็จะมีโอกาสด้วยนะ มีโอกาสได้ของพวกนี้นะครับ ก็คือเหรียญ RO เนี่ย พอตลาดเปิดเนี่ยเราได้ใช้แบบค่อนข้างเยอะแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่ Star Crystal เลยนะ เป็นชิ้น 1 ชิ้นมาเลยนะครับ ถ้าเราจบบอสแล้วก็ เราดวงดีนะ ถ้ามัน drop ให้กับเรานะครับ <laughs> แต่ก็ค่อนข้างยากนะ ทีนี้ครับเรามาดูในส่วนนี้ครับที่ผมจะโยงและความสำคัญของมันว่า ถ้าเราไปฟาร์มด่านที่ต่ำๆเนี่ย สิ่งที่เราจะได้นะครับเนี่ยก็คืออาวุธ 2 ดาวใช่ปะ อันนี้คือบอสสูงสุดนะครับ อันนี้ เนี่ยอาวุธ rank 1ดาวนะครับ แล้วก็บอส rare เนี่ยก็ 1 ดาว 2 ดาว ทีนี้ เรามาลองมาดูครับในด่านที่สูงๆที่เราจะผ่านนะ สมมุติว่าเราไปตีบอส MVP นะครับอ่ะสมมุติว่าผมจะไปเมืองกิฟเฟนนะ เมืองที่ผมไปได้สุดนะครับตอนนี้เนาะ ชูแวบ พอเรามาที่นี่แล้วครับ เดี๋ยวเรากดตรงคำว่า MVP นะครับ นี่ เราก็มาตรงคำว่ารางวัล MVP ครับ อ่ะเพื่อนๆจะเห็นนะครับ รางวัล normal นะครับ ของบอสที่มันเกิดตาม map แต่ละช่วงเวลาของมันเนี่ยนะครับผม เราจะมีสิทธิ์โอกาสได้อุปกรณ์ 4 ดาวครับ3 ดาว 2 ดาวก็ไล่ไปนะ แต่มันมีสิทธิ์ได้อุปกรณ์ 4 ดาวครับ นี่เป็นสิ่งที่บอกว่าถ้าเราฟาร์ม map สูงมันมีโอกาสค่อนข้างคุ้มครับผม แต่ถ้าเป็นบอส unit นะครับที่เราถ้าเรามีใบเปิดบอสเนี่ยเราสามารถเปิดใบเปิดบอสได้นะครับเราจะมีสิทธิ์นะได้ Star Crystal เลย อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่ง Star Crystal มันอยู่ทุกด่านอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเรามีใบเปิดบอสเนี่ยมันจะเป็นบอส unit ให้กับเรามาเลยนะ แต่ก็เราก็ไม่อยากเปิดเลยเนาะเราก็อยากเก็บไว้นะครับ เพื่อที่จะไปฟาร์มของจริง ๆ นะครับ ไว้ในด่านสูงๆเราไปฟาร์มของเนี่ยเรามีสิทธิ์นะครับมากกว่า แต่ว่าถ้าจะให้เปิดเลยเนี่ยมันก็มีโอกาสเสี่ยงถ้าด่านสูงๆที่เราไม่ไหวนะครับ ต้องไปเปิดในด่านที่เราไหวจริงๆเนาะสำหรับการ์ด บอสเปิดบอส MVP นะครับ ซึ่งบางทีเราจะรอเวลาก็ได้นะ เราจะรอเวลาบอส MVP เกิดก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นระดับ normal นั่นเองครับนี่นะ เราสามารถสำรวจได้ตรงนี้ครับพีระมิดนะครับ ในด่านของพีระมิดเนี่ยก็จะเห็นเพื่อนๆจะเห็นอาวุธนะครับ นี่มันก็จะเป็น 3 ดาวนะครับ เราก็มีสิทธิ์ลุ้นของ 3 ดาว ฉะนั้นนะครับถ้าเราเปิดใบบอสเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ อุปกรณ์ที่เป็น 4 ดาวอ่ะ4ดาวมันก็คุ้มใช่ไหมถ้าเราได้นะครับมันก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับในการเปิดบอสMVP นะครับ แต่ถ้าเราไม่เปิดบอสเราจะรอบอส MVP เกิดตามเวลามันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น normal นะครับ แล้วก็ rare เนาะแต่โอกาสที่จะเป็น unit เนี่ยก็ยากหน่อยนะครับ ตอนที่มันจะเกิดได้เนาะ ทีนี้ผมจะเปิดบอสนะครับสำหรับใช้ตั๋วเนี่ยมันจะเป็นบอส unit เลยเนาะมา ชิป มาแล้วนะครับ เราลุ้นนะครับว่าเราจะได้อะไร เด็กจงมอบอุปกรณ์3ดาวให้กับข้า มาแล้วนี่ครับเราก็จะได้อุปกรณ์3ดาวนะครับมาก็จะสามารถได้ Star Crystal ที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับถ้าเรามาฟาร์มบอส MVP ใน map ที่สูงทำ damage ที่สูงๆแล้วนะครับค่า job ค่าอะไรแบบสูงเราไปเมืองกิฟเฟนได้เนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับสำหรับอุปกรณ์4ดาวเนี่ยมันก็จะคุ้มกว่ากับการที่เราจะไปฟาร์มใบไม้ใน map ที่ต่ำๆแบบนี้ ทีนี้เราจะพูดในส่วนของเรื่องของใบไม้แล้วกันนะครับที่จะนำไป craft เป็นกล่องเราจะ craft เป็นกล่องอะไรที่จะคุ้มที่สุดนะครับพอเราฟาร์มใบไม้ขึ้นมาเนี่ยเราจะพูดในส่วนของตรงนี้ก่อนนะครับในการขุดใบไม้นะครับในการขุดใบไม้เนี่ยทำไม ถึงบอกว่าเอ๊ะ ทำไมต้องมีตัวขุดเนี่ยให้มันเยอะขึ้นนะครับแล้วทำไมต้องมี3ดาวขึ้นเนี่ยมันคุ้มค่าครับกับการที่จะเอาลงไปขุดนะครับเนี่ยพอเราไปขุดนะครับเราจะได้ถ้าเป็น3ดาวเนี่ยสมมุติว่าผม2ดาวนะครับ2ดาวเนาะเห็นไหมผมจะได้ประมาณ160ใบเลยนะครับต่อรอบเลยนะแค่3ดาว2ตัวแล้วก็2ดาวนะครับ2ดาวแล้วก็1ดาวเนี่ยผมจะได้160ใบนะมันก็ค่อนข้างคุ้มนะครับถ้าเราไปฟาร์มที่เมืองสูงๆแต่ถ้าเราไปฟาร์มที่เมืองต่ำๆเนี่ยมันจะได้น้อยมากๆนะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้นะผมใช้แค่2ตัวนะครับนี่1ดาวอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าเรามี3ดาวเนี่ยมันก็จะคุ้มหน่อยนะครับทำไมถึงบอกว่าตัว duel เนี่ยมันคุ้มกับการที่เราจะเอามา craft เป็นตัวขุดนะครับผมเพราะว่ามันได้3ดาวเลยโอกาสการันตีก็คือ3ดาวไปเลยนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะเอาไป craft กล่องอาวุธเนี่ย มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า ดุลพินิจของเพื่อนๆนะครับว่าเรามีอาวุธ ที่จะ craft เป็น5ดาวหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเพื่อนๆที่ เขาจะไม่ craft นะครับ สำหรับกล่องอาวุธเนี่ยเขาจะไป craft ในส่วนตัวของตัวขุดเลยนะครับแล้วก็ PVP เนี่ยถ้าครบ3ดาว4ตัวเนี่ยก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับเราเอามาตัว duel นะครับมาสร้างตัวขุดดีกว่ามันจะคุ้มตรงนี้ครับตรงการหาใบไม้นี่แหละนะครับผมแล้วถ้าเราหาใบไม้นะครับเราจะเอาไปขุดอะไรนะครับผมถ้าเราหาใบไม้เสร็จปุ๊บเราจะเอาไป craft กล่องอะไรดีนะครับ กล่องในการ craft นะครับมันก็จะมี2กล่องเนาะนี่สำหรับกล่องโล่นะครับมันก็จะได้แค่ 1-3 ดาวเองผมมองว่านะครับอย่าไปเอาใบไม้ไป craft กล่องนี้ครับมันไม่คุ้มจริงๆเพราะถ้าเราได้ 1 ดาวหรือ 2 ดาวเนี่ยมันได้ Stardust แบบน้อยมากๆครับผมแต่ถ้าเรามา craft กล่องนี้ครับโอกาสลุ้นก็คือ 2-4 ดาวนะครับถ้าเรามีโอกาสได้ 4 ดาวเนี่ยบอกเลยว่าเราได้ Stardust แบบคุ้มมากๆนะครับผมถ้าได้ 3 ดาวก็ถือว่าคุ้มโอเคแล้วนะครับมันก็จะคุ้มกว่าเพราะว่า200 ใบเนี่ยมันค่อนข้างหาง่ายนะถ้าเราผ่านไปด่านสูงๆแล้วเราไปขุดด่านสูงๆนะครับผมโอเคแล้วทีนี้ต่อมานะครับการที่เราจะหา Stardust ได้อีกก็คือในส่วนของตัวนี้ครับผมกล่องสุ่มนั่นเองครับ นี่ ก็ ในการสุ่มวงล้อนะครับเราก็จะมีสิทธิ์ในการลุ้น Stardust 3 ชิ้นนะครับในการสุ่ม1ครั้งเนาะแต่ว่าผมมองว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับขี้เกียจ ใช่ไหมขี้เกียจขุด ขี้เกียจมากดหมุนใช่ไหมครับ แล้วก็ผมมองว่าผมก็ขี้เกียจเหมือนกันนะในส่วนตัวของผมในการที่เราจะมาหมุนวงล้อตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นลุ้น Stardust เนี่ยผมมองว่ามันได้น้อยมากนะครับ ผมก็เลยคิดว่านะครับการที่เราจะหมุนวงล้อเนี่ยผมไม่หมุนดีกว่าผมเอาชิ้นส่วนนะครับ ของโพลิ่งนะมันจะใช้500โพลิ่งนะครับในการ craft กล่องตัวนี้กล่องตัวนี้ก็มันมีโอกาสที่ได้ของเยอะมากๆครับผม Stardust ก็ขั้นต่ำที่ผมเคยได้ก็คือ20-30 Stardust นะครับที่จะได้ต่อ1กล่องแล้วทีนี้นะครับมันก็จะได้ของที่เป็นแมวด้วยมันก็คุ้มนะครับของที่มันได้ในกล่องนี้ผมมองว่าเอาโพลิ่งมา craft กล่องนี้ดีกว่าครับในส่วนตัวนะเพื่อนๆอาจจะหมุนก็ได้นะครับถ้าใครชอบหมุนโอเคคลิปนี้ก็ผมมองว่าน่าจะมีประมาณนี้นะครับในการหาของทำของขึ้น5ดาวกันนะครับในการหา Stardust เพื่อที่จะ craft เป็น Star Crystal นั่นเองครับ โอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม